ยินดีด้วย พระเอกดังขึ้นแท่นพ่อลูกดกเสกคนที่สามเข้าท้องภรรยาสำเร็จ พระเอกคริสแพรต คริสแพรตกำลังจะมีทายาทคนที่สามกับภรรยานักเขียนแคทเธอรีนชวาเซเกอร์ แคทรินชุสเทเนเกอร์ โดยล่าสุดแหล่งข่าวยืนยันกับ People ว่านักเขียนสาววัย สามสิบสี่ ปีกำลังจะมีลูกคนที่สามกับคริสแพรตไม่มีการเปิดเผยว่าอายุครรภ์กี่เดือนและจะเป็นเพศชายหรือหญิง ขณะที่แคทเธอรีนได้มีการแชร์ภาพพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกสุดอบอุ่นกับแคปชั่นว่า Things that make me happy, a gloomy morning followed by a barn visit. สำหรับคริสแพรตและแคทเธอรีนทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันสองคนคือเอโลอีสคริสติเนอร์วัยสองขวบและไลเลอร์มรีอาวัยสามขวบ